สวัสดีค่ะ พี่เทพนะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำนะคะการใช้โปรแกรม Microsoft Teams นะคะในการเรียนการสอนของคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ เมื่อนักศึกษาทุกท่านนะคะดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรม Microsoft Teams เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ Sign in เข้าใช้งานนะคะ เปิด Microsoft Teams ขึ้นมานะคะ แล้วก็ Sign in ในการเข้า ใช้งานได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อาจจะมี เคยลงโปรแกรม Microsoft Teams ไว้แล้วมี User มี Account อื่นๆอยู่นะคะ เราจะไม่ใช้ User Account ในเมลอื่นนะคะ เราจะใช้ User Account ในเมลที่เป็นเมลของ NIDA นะคะ ถ้ายังไม่มีโชว์ขึ้นตรงนี้ก็ให้ใช้คำว่า use another account นะคะ ทีนี้เราก็ ใส่เมลเลยค่ะ เมล NIDA ของเรานะคะ เมลนี้ก็จะเป็นเมลที่นักศึกษาใช้ในระบบลงทะเบียนนะคะ จะเป็นชื่อแล้วก็ dot ด้วยนามสกุล 3 ตัวนะคะ แล้วก็ @stu.nida.ac.th นะคะ เราจะใช้เมลนี้นะคะในระบบ นะคะในทุกๆระบบของ NIDA นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมลนี้สำคัญมากนะคะ ก็ จำ user password จดกันไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ตลอดนะคะในเมลของ NIDA ถ้าพูดถึงเมลของ NIDA ก็คือเมลนี้นะคะ เมลที่เป็น ชื่อนะคะ ชื่อแล้วก็ dot นามสกุลเราก็แล้วก็ @stu.nida.ac.th นะคะ กด next next ไปก็ใส่ password ใส่ password ของเรานะคะ ใส่ in พอใส่ in เข้าแล้ว บางคนอาจจะไม่ได้อยู่หน้าจอแบบนี้ บางคนอาจจะไปอยู่ที่หน้าแชท นะคะ หน้าแชท หน้า assignment หรือหน้าอะไรก็ตามนะคะ ให้กดเมนูคำว่าทีมนะคะ ซ้ายมือนะคะ กดคำว่าทีมซ้ายมือ ทีนี้ ตัวพวกนี้ก็ไม่ต้องมาสนใจมันนะคะ สิ่งที่ เราจะเห็นก็คือ นี้ ตัวที่มีประโยชน์ก็จะเป็น 2 ตัวนี้ Join or Create Team นะคะ ก็คือ นักศึกษาจริงๆแล้วเนี่ยมีประโยชน์ก็คือสมมุติถ้านักศึกษาอยากใช้ Microsoft Teams ในการประชุมกลุ่มหรืออะไรคะก็สามารถสร้างทีมขึ้นมากันเองได้ แต่ถ้าสำหรับใช้ในการเรียนการสอนนะคะ นักศึกษาจะได้รับการแจ้งโค้ดนะคะ ถ้ามีเมลแจ้งนักศึกษาไปว่าขอให้นำโค้ดนี้นะคะ ไปกรอกใน Microsoft Teams ก็คือหมายถึงการที่มากรอกตรงหน้านี้นะคะ Join a team with a code นะคะ ก็ไปนำโค้ดที่เราได้มานะคะ สมมุติว่านี่เป็นโค้ดที่เราได้มาโค้ดตัวนี้นะคะ กลุ่มนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาเรียนใดๆ ถ้าเขาบอกว่ามีเมลแจ้งโค้ดเราไปนะคะ แล้วก็เอาโค้ดนี้มาใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่า Join Team ค่ะ พอ Join Team ปุ๊บ เห็นไหมคะ เมื่อใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะจอยเข้าไปในห้องเรียนของวิชานั้นๆนะคะเราก็จะเห็นนะคะ เราก็จะเห็นเขาเรียกว่า Channel ที่จะเรียนนะคะ ตามคอร์ส syllabus นะคะ จนจบวิชานะคะของเทอมนั้นนะคะ แล้วถ้าเราไม่ได้เรียนวิชาเดียวล่ะ เราจะทำยังไงนะคะ เราอาจจะเรียนหลายวิชา แล้วเราตอนนี้เราเห็นแล้วล่ะว่าเรามี1วิชาแล้วแหละ ทีนี้แล้วถ้าเราจะเพิ่มวิชาอื่นต่อไปเราจะทำยังไงนะคะ ก็กดที่ทีมตัวนี้อีกละค่ะ แล้วมันก็จะมีคำว่า join or create team มันก็จะพาเราไปหน้าเดิมนะคะ ที่ join a team with a code อีกนะคะ เราก็ไปนำโค้ดมาใส่ อย่างเช่น สมมติว่านักศึกษาต้องเรียนวิชาสถิติใช่ไหมคะ ก็ไปเอาโค้ดของวิชาสถิติมาใส่ทีนี้ก็กลับไปดูที่ทีม ทีนี้ก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างในการที่จะเรียงว่า โอเค เราเป็นนักศึกษาอยู่ในรายวิชาไหนบ้างนะคะ หรือเราอยู่ในเป็นสมาชิกนะคะ เป็น member เป็นสมาชิกของทีมไหนบ้างนะคะ เข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นอย่างที่แจ้งไว้ว่า เราก็จะเห็นเป็นแต่ละ channel นะคะ ที่เราจะต้องใช้เรียนนะคะ วันเวลาที่จะต้องใช้เรียนนะคะ ซึ่งเราจะเรียนกันตาม channel นี้ แล้วก็จะเห็นเนื่องจากว่าตัว Microsoft Teams เนี่ยจะโชว์ได้ประมาณ 10 กว่า channel นะคะ ทีนี้นักศึกษาก็จะเห็นว่าก็ตารางเรียนยังไม่ครบตาม course syllabus นะคะ จริงๆแล้วมันก็จะมี channel ที่ถูกหายอยู่ เราก็สามารถติ๊กให้มันโชว์ขึ้นมาได้นะคะ อันนี้ก็จะโชว์เป็นส่วนตามค่า default ส่วนตัวนะคะ ที่ใครอยากจะโชว์หรือไม่โชว์ channel ไหนก็ได้นะคะ ถ้ามีการแจ้งว่ามีเอกสารให้ดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดที่ไหนนะคะ ตรงนี้ค่ะมันจะมีนี่นะคะ ตัวเมนูไฟล์อยู่ตรงนี้ กดเมนูไฟล์ได้เลยค่ะ เมนูไฟล์ก็จะโชว์เอกสารนะคะ ที่ถูกอัปโหลดเอาไว้ในนี้นะคะ ก็สามารถ กดดาวน์โหลดนะคะ กดดาวน์โหลดเอกสารเนี่ยไปไว้ที่เครื่องของตัวเองได้นะคะ เมื่อถึงเวลาเรียนนะคะ เราจะอย่างที่บอก เมื่อถึงเวลาเรียนจะทำไงเช้ามาเปิด Teams เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปในวิชาที่เรียน เข้ามาปุ๊บนะคะ นักศึกษาจะเห็นแล้วว่า มีchannel นี้ที่แตกต่างจากเพื่อนเลย ก็คือว่าจะมีรูปวิดีโอคอลอยู่นะคะ หรือนักศึกษาก็ดูตาม syllabus ได้เลยค่ะ วันนี้เราเรียนวันเสาร์ที่ 5 มิถุนายนนะคะ เมื่อ ขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ ก็จะเห็นแล้วว่ามันมีการเปิดห้องแล้วนะคะ ซึ่ง ตามที่เรากำหนดไว้คืออาจารย์ผู้สอนนะคะ จะเป็นผู้เปิดห้องนะคะ ก็รอให้อาจารย์ผู้สอนมาเปิดห้องเราค่อยกดจอยเข้าไปนะคะ เราไม่ต้องไปกดปุ่มคำสั่งวิดีโอคอลตรงนี้อีกครั้งนะคะ ให้กดใช้กดคำว่าจอยเข้าไปค่ะ พอจอยเข้ามาปุ๊บนะคะ มันก็จะให้เรา setting ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือคอมพิวเตอร์หรือตัวเสียงนะคะ ก็มาเลือกคอมพิวเตอร์ audio นะคะ ถ้าเราไม่อยากให้เข้าไปในห้องปุ๊บ มีเสียง จุกจิกจุกจิกนะของเราแทรกเข้าไปนะคะ อยากเข้าไปเงียบๆปิดไมค์ก่อนนะคะ แล้วก็จอยเข้าไป ตอนนี้เราก็จอยเข้ามาในห้องเรียนแล้วนะคะทีนี้ก็จะแนะนำนะคะเมนูเนี่ยค่ะที่จำเป็นต้องใช้ในการเรียนนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะที่เราเห็นเป็นรูปคน show participant นะคะ show participant ก็จะโชว์รู้ว่าในห้องเราเนี่ย มีสมาชิกเข้ามาเรียนกี่คนนะคะ มีใครชื่ออะไรบ้างเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น list ลงมานะคะ แล้วก็ ตัวนี้ show conversation ก็คือไว้สามารถแชทนะคะ ตรงนี้เราสามารถ แชทถามอาจารย์นะคะ หรือถ้าอาจารย์ มีคำถามอะไรอยากให้เราแสดงความคิดเห็นก็แสดงในแชทนี้ได้นะคะ หรือปุ่มนี้นะคะก็จะมีปุ่ม raise your hand ก็คือยกมือถ้าสงสัยอะไรนะคะก็ยกมือนะคะ หรือว่าแสดงความรู้สึกนะคะ กดไลค์นะคะ กดให้หัวใจนะคะ อาจจะโอ้วันนี้อาจารย์ สอนรู้สึกสนุกสนานอะไรเงี้ยนะคะ ก็กดหัวใจกดไลค์ให้อาจารย์อย่างนี้นะคะ หรือว่า มีการ discuss อะไรกันก็สามารถแสดงใช้ตัวนี้แสดงความรู้สึกได้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีปุ่มเปิดกล้องนะคะ เปิดกล้อง เปิดไมค์นะคะ เปิดกล้อง เปิดไมค์แล้วก็ ตัวนี้ที่เห็นเป็นลูกศรชี้ขึ้นนั่นคือการ แชร์ content นะคะ หรือการที่ถ้าสมมุติเราต้องมีการ present งานนะคะ เราก็จะมากดตัวแชร์ตรงนี้นะคะ share screen นะคะ ถ้าเราสมมุติเราเลือกคำว่า share screen ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการแชร์หน้าจอของเราทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าเราเปิดโปรแกรมอะไรนะคะ แชร์แบบนี้จะเป็นการแชร์ที่ง่ายที่สุดนะคะ ไม่ว่าเราจะเปิดโปรแกรมอะไรนะคะ ทุกคนนะคะในห้องเรียนก็จะเห็นเหมือนที่เราเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ share window คืออะไร share window คือการแชร์เป็นบางโปรแกรมค่ะ ที่เราเปิดใช้งานอยู่นะคะ สมมุติว่าถ้าเราแชร์โปรแกรม Word นะคะ ทุกท่านก็จะเห็น Word ก็จะเห็นแต่โปรแกรม Word นะคะ ไม่ว่าเราจะไปเปิดโปรแกรมอื่นอะไรยังไงเนี่ย ก็จะไม่เห็นสมมุติเปิดเว็บหรือเปิดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่เห็น เพราะว่าแชร์เป็นโปรแกรมโปรแกรมไปนะคะ อันนี้นะคะ แต่ถ้าจะให้แชร์ที่ง่ายที่สุดก็อย่างที่พี่บอกนะคะ ก็คือแชร์เป็น share screen นะคะ share screen แต่ถ้าสมมติว่าบังเอิญ วันนี้นะคะอยากจะมีแชร์ media อะไรก็ตามที่มีเสียงอยู่นะคะ ตัวนี้สำคัญอย่างยิ่งค่ะ ก็คือตัว include computer sound นะคะ ตัวนี้นะคะจะต้อง กด include computer sound ไปด้วย เพราะไม่นั้นนะคะผู้เข้าร่วมเรียนนักศึกษาหรืออาจารย์เนี่ยก็จะไม่ได้ยินเสียงนะคะ อย่างที่เราเปิดนะคะ อย่างเช่นเราเปิด วันนี้เราจะแชร์ YouTube เนี่ยเราจะต้อง include sound ตัวนี้ไปด้วยนะคะ ก็ต้องเปิดไป ถ้าเกิดใครมีปัญหาว่า โอ้ยแชร์วิดีโอไปแล้วไม่ได้ยินเสียงนะคะ จะต้องมากด include computer sound นี้ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น เมนูหลักๆ ที่นักศึกษาจะสามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็ ตัวอีกอย่างหนึ่งที่มีประโยชน์ก็คือจุด3จุด จุด3จุดนี้นะคะ ถ้าเห็นจุด3จุดนี้แสดงว่ามีฟังก์ชันเพิ่มเติมเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง device setting ค่ะ เช่น สมมติว่าวันนี้เรา อาจจะใช้หูฟังบลูทูธนะคะ หรือใช้หูฟังอื่นที่ไม่ใช่ default เดิมเนี่ย ตัวนี้ก็มาสามารถเลือกได้นะคะ เลือกได้เพื่อที่ไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะไม่ยินเสียง เช่นวันนี้เราใช้หูฟังบลูทูธอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มาเลือกตัวเนี้ย เราก็อาจจะไม่ได้ยินเสียง นะคะ หรือตัวไมโครโฟนก็ตามนะคะถ้าเกิดเราใช้ไมค์มีเป็นไมค์ USB มาเสริมมาเพิ่มเข้าไปเงี้ยก็อาจจะต้องมาเลือกตัวนี้ ถ้าเกิดมันมีปัญหานะคะ ในเรื่องของการไม่ได้ยินเสียงการพูดแล้วไม่ได้ยินนะคะ ที่ไม่ได้เกิดจากการเปิดไมค์ปิดไมค์ก็ลองมาดูการตั้งค่าตรงนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งการนะคะ เปลี่ยน background effect นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ใส่ background blur พื้นหลัง blur background นะคะ ตรงนี้ก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมที่มาใช้งานได้นะคะ Start recording นะคะ ในการเรียนการสอนเนี่ยอาจารย์พูดถ้าจะมีการอัดการเรียนการสอนเนี่ย เราอนุญาตให้ อาจารย์ผู้สอนนะคะหรือ บุคคลที่อาจารย์ได้มอบหมายเนี่ยให้ record นะคะถึงจะ record ได้นะคะไม่อนุญาตให้นักศึกษาไปกดเป็นผู้ start record เองนะคะอันนี้ก็เป็น ฟังก์ชันนะคะ พื้นฐานในการใช้ Microsoft Teams ในการเรียนการสอนนะคะ นักศึกษายังสามารถใช้ Microsoft Teams เนี่ยผ่านมือถือ iPad Tablet ต่างๆเนี่ยใช้ผ่านได้นะคะโดยการไปดาวน์โหลดโปรแกรม Microsoft Teams มาก่อนนะคะได้ทั้ง Android iOS นะคะดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็ Sign in ด้วยเมล NIDA ง่ายๆนะคะ ก็ เราก็จะมีโปรแกรม Microsoft Teams เนี่ยในมือถือใน iPad ของเราไว้แล้วถ้าเกิดกรณีที่เผื่อมีปัญหานะคะมีความจำเป็นจะต้องใช้ เรียนอยู่นะคะเครื่องอาจจะแห้งไปอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถ ใช้มือถือเนี่ยจอยเข้ามานะคะจอยเข้ามาเรียนได้ก่อนเลยนะคะ ก็พี่ก็อยากจะขอแนะนำให้นักศึกษานะคะดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Microsoft Teams เนี่ย ติดมือถือติด iPad ไว้นะคะก็ถ้านักศึกษานะคะมีปัญหาในการใช้ Microsoft Teams นะคะในการเรียนนะคะหรือปัญหาทางด้าน IT อะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถ ปรึกษาสอบถามนะคะได้พี่ยินดีให้ความช่วยเหลือนักศึกษาทุกคนค่ะ